รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนรับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ 8 ทีมสุดท้าย เรายังอยู่กับการแข่งขันในคู่ที่ 2 ระหว่างทีมกาฬสินธุ์พบกับทีมชัยนาทซึ่งขณะนี้ทีมกาฬสินธุ์ถูกนำไปถึง 3 แต้มด้วยกัน เทรนเนอร์เอวิทิตต้องรีบวางแผนเพื่อแก้เกมแล้วล่ะครับ เพราะแข่งขันมาถึง 6 ยก ทีมกาฬสินธุ์สามารถทำคะแนนไปได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น แล้วต่อจากนี้ทีมกาฬสินธุ์จะสามารถหยุดความร้อนแรงของทีมชัยนาทไว้ได้หรือไม่ โอ้ยไปชมกัน
ชัยนาทเนี่ยชนะสระบุรีด้วยแต้ม 10-3 หรือไม่แน่วันนี้เนี่ยจะถือว่าจะจัดการกับกาฬสินธุ์ด้วยแต้ม
ครับ
10-1 เลยไหมเพราะสถิติของเราเคยชนะกันมากที่สุด 10-2 เอาขนาดนั้นเลยไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห มันพูดอะไรไม่ได้ฮะเพราะว่าถ้าเราพูดไปตอนนี้เสีย เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ
ซุ่มๆไว้ก่อนนะ
ซุ่มๆไว้ทำนิ่งๆลอยๆไปฮะ
เทรนเนอร์กาฬสินธุ์นะเสียความมั่นใจไหมฮะตอนนี้
ไม่
สบายๆนะ
สบายสบายครับ
นี่ถือว่าแผนนี่ผิดจากที่กำหนดไว้ไหมฮะตอนนี้เราตามกันถึงอ๋อไม่ได้ใช้เลยนะฮะ
ยังไม่ได้ใช้อะไรเลย ใช่นี่ใช้อะไรล้วนๆเลยใช้ดวงใช่ไหม
ใช้ดวงนะ
โอเคแต่ตอนนี้ผมวัดดวงทีมผมแล้ววันนี้
ตอนนี้เนี่ย
รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีนะ
ตอนนี้ ชัยนาทต้องการ1แต้มเพื่อผ่านครึ่งทาง
ครับ
ถ้า 5-1 นี่ก็ต้องเป็นการกดดันกาฬสินธุ์อย่างหนักเลยนะฮะและเกมก็ยังเป็นของชัยนาทครับ
ครับ ผมเปลี่ยนอีกแล้วครับ
ฮะ
ผมจะเอาผู้ชายกลับมาเหมือนเดิมครับ
ฮะ
ความรุนแรงต้องมี
ฮะมีนอกจากความรุนแรงนะยังมีความดันยังมีคอเลสเตอรอลด้วยนะ
มีอะไรฮะ ใช่
เขาอ้วนแหละ
ฮะ
มาถึงฟอร์มการเล่น
เขาอ้วนเขาอ้วน
ฮะ มาเลยฮะ
พี่เกิดครับ
มาที่ครับ
มาเลยครับ
เอาละ
เดี๋ยวเฟรม
ตอนนี้กาฬสินธุ์น่าจะต้องคิดหนักแล้วนะในการรับมือกับทางฝั่งชัยนาทส่งใครมาดีฮะรอบนี้
เอาเหมือนเดิมมาแก้ตัวหน่อยสิ
เปรมวดี แน่นอนหลายครั้งเปรมวดีก็เคยสร้างปาฏิหาริย์ไว้นักต่อนนักใช่ไหมฮะรอบนี้มั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะฮะ
มั่นใจนะฮะชัยนาทจะแตะครึ่งทางด้วยแต้ม5-1 ก่อนหรือกาฬสินธุ์จะตามมาดูตรงนี้แหละครับกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ยังครับ
ใช้ไหมครับ
ยังครับ
ผู้แข่งขันเตรียม
เอาละครับตอนนี้เทรนเนอร์ทั้งสองฝั่งไม่ใช่ตัวช่วยนะฮะปล่อยให้ผู้แข่งขันวัดกันด้วยฝีมือก่อน
รอสัญญาณ
คุณเปรมวดีจะสามารถแก้มือและชิงแต้มมาเป็นของทีมกาฬสินธุ์ได้หรือไม่ หรือจะถูกคุณเกลิกดับความหวังนั้นทิ้งไป เพราะว่ามาคราวนี้ครับคุณเกลิกดูมั่นใจและออกอาวุธได้เฉียบขาดจริงๆ
ไป
ในที่สุดครับคุณเปรมวดีก็ต้องพ่ายความร้อนแรงของคุณเกลิกไปครับแม่ทำเอากำลังใจนี่ถดถอยไปเลยเพราะรอบที่แล้วครับคุณเปรมวดีก็มีฝีมือที่เก่งกาจไม่แพ้ใครแต่ก็ไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหเอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นฮะมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ชัยนาทฉุดไม่อยู่แล้วฮะนำเป็น5-1นะ โอ้โหนี่ถือว่าเหยียบหน้าเทรนเนอร์กาฬสินธุ์อย่างแรงฮะผมบอกเลย
มันรอจังหวะมานานแล้วนะ
ครับผม
ใช่ไหมคนนี้
คือจริงๆแล้วเขาไม่มีอะไรกันหรอกจะมีพ่อน้าตลอด
นี่เราเตรียมแผนกะมาโค่นตัวใหญ่เลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ถ้า
จบที่ 10-1 เลยไหมล่ะฮะสถิตินี่เราเคย10-2 นะคุณจะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะกล้าลุยไหมล่ะ
ใจเย็น
ใจเย็นๆนะ
ต้องลองดูฮะ
ตอนนี้เนี่ยชัยนาทผ่านครึ่งทางแล้ว5-1 ทางเทรนเนอร์คุณทางคุณเอ
กาฬสินธุ์ฮะ
เป็นไง
ก็ทรงๆอยู่นะ
ยังชิวๆอยู่นะ
ยังชิวๆอยู่แต่ถ้าเกิดแพ้ทิ้งเนี่ยนะ
เดี๋ยวใจเย็น
ตอนนี้ในความรู้สึกเนี่ยมองผู้เล่นกาฬสินธุ์ไงเห็นบอกเมื่อกี้บอกว่าดวงไม่ดีเลยใช่ไหม
ใช่ผมดูแล้ววันนี้เหมือนเขาไม่ค่อยมีความมั่นใจอะไรเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวต้องเรียกความฮึกเหิมคืนมา
อ๋อแล้วก็ต้องอาศัยตัวช่วยนะเสริมด้วย
ครับผม
บอกเลยนะฮะว่าเรื่องนี้เป็นความรับผิดชอบของเทรนเนอร์เต็มๆเลย
โยนมาทั้งโยนตลอดเลย
เพราะฉะนั้นอ่ะเกมยังเป็นของชัยนาทครับ
ครับผม
เอาไหม
ผมเอาพี่ต่ายครับ
มาเลยสายทาน
กาฬสินธุ์ครับ ส่งมาเลยฮะเพื่อตี
มาเมธานี
มาเมธานี โอเค เป็นการพบกันครั้งที่สองนะฮะหลังจากเมื่อกี้เมธานีพลาดพลั้งไป
บอกเลยว่าถ้าเกิดนำชัยนาทนำเป็น6-1เนี่ยกาฬสินธุ์ก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ
ครับ
โอ้เพราะฉะนั้นมาเลยดูกันกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช้ไหมครับ
กลับดวงดีกว่า ใช้
ตอนนี้นะฮะเทรนเนอร์กาฬสินธุ์ตัดสินใจใช้ตัวช่วยกลับดวง
กลับดวงครับ
แพ้เท่ากับชนะชนะเท่ากับแพ้นะครับ
ครับผม
นั่นหมายความว่าฝ่ายที่ออกรูปมือแพ้จะได้คะแนนไปนะฮะเทรนเนอร์กาฬสินธุ์ประมาณการว่าอาจจะแพ้อีกเลยกลับดวงเพื่อเอาแต้มมาดูว่าตัวช่วยนี้จะเป็นผลหรือไม่กรรมการ
ผู้แข่งขันเตรียม รอสัญญาณ
ฝ่ายที่ออกรูปมือแพ้จะได้คะแนนไป
ไป
เฮ้ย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  โอ้ย
เสมอ
เสมอฮะ
ถ้าว่าสิทธิ์ในตัวช่วยนะฮะต้องโมฆะไปเลยนะฮะ
เอาละครับไปกันต่อเลยครับตัวช่วยใช้ไม่ได้ออกมือได้ปกติทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ
ครับ ไปกันต่อครับประจำที่
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ครับ
ผู้แข่งขันเตรียม รอสัญญาณ
ตอนนี้ผลเป็นปกติแล้วนะครับ
ไป
เฮ้ย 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 โอ้โห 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 เอาแล้ว วันนี้ชัยนาทมาแรงจริงๆฮะ
ครับ
กาฬสินธุ์เนี่ยตั้งแต่มี1แต้มยังไม่ได้ขยับเลยตอนนี้ชัยนาทนำไปไกลครับ6-1
ตอนนี้กาฬสินธุ์ตกที่นั่งลำบากแล้วฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมว่ากาฬสินธุ์เนี่ยควรได้รับการแบบว่าปรึกษาแผนกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
บอกได้เลยว่าถ้าชนะกาฬสินธุ์ได้นะฮะเตรียมรองเงินล้านได้เลยนะฮะคุณวิทิตแลนด์ฮะคุณต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะฮะนอกจากจะต้องพากาฬสินธุ์เข้ารอบนี้ปกป้องชื่อเสียงด้วยนะฮะไปเลยครับประชุมแผน
และนี่ก็คือแผนของทีมกาฬสินธุ์
โอเค เดี๋ยวนะ6-1 6-1 6-1
ยังไม่แพ้ ยังไม่
ใช่ยังไม่แพ้แต่เราต้องตีตื้นขึ้นมาให้เร็วเพราะว่ามันยิ่งห่างไปมันก็จะไม่ดีกับทีมเรากำลังใจเราก็จะเสีย เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินขึ้นมาถ้าเกิดว่าพี่ดูแล้วรู้สึกว่าเรายังแบบว่า หวั่นๆเลยพี่อาจจะเล่นเองไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยว ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันโอเคนะโอเคไม่เป็นไรเราตั้งใจทำอะไรไว้มันต้องได้โอเค
แม่เทรนเนอร์เอวิทิตครับถึงขั้นต้องวางแผนออกลงชิงแต้มด้วยตัวเองเลยอ่ะ เพื่อสร้างความสั่นคลอนให้กับทีมชัยนาทนั่นเองและเบรกแต้มไว้เพื่อความอุ่นใจด้วยเพราะไม่เช่นนั้นทีมกาฬสินธุ์ก็จะมีโอกาสน้อยลงไปเรื่อยๆครับและเทรนเนอร์เอวิทิตก็ไม่ลืมที่จะเรียกกำลังใจให้กับลูกทีมเพราะขนาดนี้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวครับ
กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์
และนี่ก็คือแผนของทีมชัยนาท
นี่เรามา6แล้วนะฮะที่สุดยอดเลย
ถ้าตะกี้ถ้าใช้นะ ถ้าเราแพ้แล้ว4มันก็ยังตาม 4-1 ตอนนี้เราจะไม่น่าเกลียดถ้าผ่านก็ 6-8 เลย
เอาไหมลองไหม
ได้ไม่เสียหาย
น่าใช้
ก็ยังลดมาก็เหลือ 4-1 ถ้าได้ก็ไปเลย
โอ้โห ทีมชัยนาทนี่วางเกมเพื่อจะงัดตัวช่วยที่ทรงอานุภาพที่สุดมาใช้เพื่อปราบทีมกาฬสินธุ์ให้อยู่หมัดเพราะการนำห่างถึง5แต้มก็ยังคุ้มที่จะเสี่ยงอยู่ครับ สไตล์การเล่นของทีมชัยนาทในรอบนี้ดูโหดและดุดันจริงๆเฮ้ย
พวกเราชัยนาทสู้
พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อกับเป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ8ทีมสุดท้าย
คุณปีโป้ฮะชัยนาทตอนนี้เราเตรียมฉลองเลยหรือเปล่า
คือแน่นอนอยู่แล้วฮะ
แน่นอนเลย ชนะใครไม่เท่าชนะวิทิตแลนด์ผมบอกได้เลย
จริงป่ะ
โอ้โหแต่ละทีมที่ผ่าน
ของแข็งเลย
ทีมนี่แบบหนาวสั่นเลย
ครับ
พร้อมนะมาดูสิว่าเทรนเนอร์กาฬสินธุ์ออกหน้าเองจะเป็นยังไงกรรมการ มันต้องอย่างนี้ดิฮะมันถึงจะสมราคาผู้บัญชาการรบของกาฬสินธุ์นะ
หลังจากนี้ฮะต้องดูการวางแผนของเทรนเนอร์เอวิทิตแลตนะฮะว่าจะตีตื้นกลับมาด้วยวิธีไหน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ8ทีมสุดท้าย
ตอนนี้เนี่ยชัยนาทผ่านครึ่งทางแล้ว5-1ทางเทรนเนอร์คุณเอ
กาฬสินธุ์ฮะ
เป็นไง
ก็ทรงๆอยู่นะ
ยังชิวๆอยู่นะ
ยังชิวๆอยู่
บอกเลยว่าถ้าเกิดนำชัยนาทนำเป็น6-1เนี่ยกาฬสินธุ์ก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณวิทิตแลนด์ฮะคุณต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะฮะนอกจากจะต้องพากาฬสินธุ์เข้ารอบนี้ปกป้องชื่อเสียงด้วยนะฮะ
ครับเชิญ
เกมตอนนี้ชัยนาทนำอยู่5คะแนน6-1
ครับผม
เอาละฮะคุณวิทิตแรดคุณมองเกมนี้ยังไงฮะ
ก็ไม่เป็นไรเพิ่ง 6-1 เอง
6-1 เองใช่ยังใช้คาว่าเองนะฮะ
ครับ
คุณปีโป้ฮะชัยนาทตอนนี้เราเตรียมฉลองเลยหรือเปล่า
คือแน่นอนอยู่แล้วฮะ
แน่นอนเลย
เริ่มกล้าพูดขึ้นมานิดนึง ตอนแรกพูดไม่ได้เพราะเดี๋ยวเสีย
เอาละลองมาดูซิว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะฮะ
ครับ
สถิติของเราเคยชนะกันที่10-2ชัยนาทคุณสร้างประวัติศาสตร์ได้นะฮะ10-1คะแนนชนะใครไม่เท่าชนะวิทิตแลนด์ผมบอกได้เลย
จริงปะ
โอ้โหแต่ละทีมที่ผ่านเข้ารอบไปอีก3ทีมนี่แบบหนาวสั่นเลย
ครับ
ฮะ จะยิ่งใหญ่ต้องเหยียบศพแบบว่าตัวสำคัญไปก่อนนะบอกเลยมาละเกมจะเป็นของคุณครับ
ครับ พี่ต่ายเลือกพี่ต่าย
มาเลยสายทาน โอ้โหวันนี้แหมยิ้มยิ้มนะวันนี้พูดน้อยนะคุณสายทานวันนี้มั่นใจในเกมแค่ไหนฮะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะ
รอบนี้ฮะกาฬสินธุ์กลับมาเพื่อคืนฟอร์มแล้วก็พยายามต้องตีตื้นขึ้นมาให้ได้ฮะส่งใครมาดีครับ
เดี๋ยวผมเล่นเองดีกว่า
เอาเลยโอ้โห
เอาเลยเล่นเอง เอาแล้ว นี่เป็นความตาตึงของเทรนเนอร์กาฬสินธุ์เลยฮะคือนอกจากการบัญชาการที่ดีเนี่ยฝีมือการเป่าฉุบเขาก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกัน
เอาละฮะแต่ถ้าเกิดเทรนเนอร์กาฬสินธุ์แพ้เองซะอีกนี่ผมว่ากำลังใจของกาฬสินธุ์นี่ แหม
คุณจะบอกให้ผมไปมุดหมาใช่ไหมล่ะ
ผมก็ไม่ได้อธิบายแย่
นะเค็มซะใหญ่เลยเผื่อให้พี่เขาได้อายบ้าง
เอาละพร้อมนะมาดูสิว่าเทรนเนอร์กาฬสินธุ์ออกหน้าเองจะเป็นยังไงกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
มาขนาดนี้แล้วต้องเอาสักหน่อยหนึ่งครับ
เอาละ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ใช้อะไรครับ
ยกกำลังสองเลยครับ
โอ้ยเอาแล้ว
นี่ถ้ามองเนี่ยถือว่าเป็นการปิดฝาโลงก็ว่าได้นะฮะ
ถ้าชัยนาทชนะก็จะบวกอีก2เป็น8แต้ม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดชัยนาทแพ้จะต้องโดนตัด2แต้ม
ครับผม
เหลือ4แต้มในขณะที่แต้มกาฬสินธุ์ก็ยัง1เท่าเดิมนะฮะคือเพิ่ม2ลด2
ครับผม
มันต้องอย่างนี้ดิฮะมันถึงจะสมราคาผู้บัญชาการรบของกาฬสินธุ์นะมูลค่า2คะแนนครับคุณสายทานบวก2ลบ2เลยรู้สึกกดดันไหมฮะกับตัวช่วยนี้ไม่เลยนะ
ชิวๆ
เอาละฮะ กรรมการ
จำที่ฮะ
คุณขันเตรียม
การแข่งในรอบนี้น่าสนใจนะฮะกับตัวช่วยยกกำลังสอง
รอสัญญาณ ไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เสมอ
เอาแล้วเสมอครับโอ้โห นั่นหมายความว่าตัวช่วยยกกำลังสองชัยนาทใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
แม่เทรนเนอร์เอครับทำลายตัวช่วยที่ทรงอานุภาพที่สุดลงจนได้ครับแม่โล่งใจกันยกใหญ่เลยไม่งั้นทีมกาฬสินธุ์คงต้องปรับแผนกันหัวหมุนวุ่นวายเลยแหละ
เสมอนะฮะ
ครับ
ไปกันต่อเลยนะฮะว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะฮะกรรมการ
ประจำที่ครับ
ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ครับ
ผู้แข่งขันเตรียม
หลังจากนี้ฮะต้องดูการวางแผนของเทรนเนอร์เอวิทิตแลตนะฮะว่าจะ ตีตื้นกลับมาด้วยวิธีไหน
รอสัญญาณ
เสียดายอาวุธหนักของชัยนาทเหลือเกินนะฮะมาออกผลเสมอแบบนี้
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ชนะ
เอาแล้ว
โอ้โหเขาแรงจริงๆนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แม้ว่าตัวช่วยยกกำลังสองใช้ไม่ได้ผลนะฮะเพราะออกผลเสมอนะฮะ แต่ก็ต้องถือว่า1คะแนนนี่มีความหมายเหลือเกินชนะยอดฝีมือมาได้ฮะตอนนี้ชัยนาทนำเป็น7-1คะแนน เอาแล้ว
ที่สำคัญนะฮะฝั่งกาฬสินธุ์เนี่ยอึดอัดมากฮะเพราะว่ายังไม่มีคะแนนถึง2เพื่อที่จะใช้ตัวช่วยในการไล่ speed นะฮะยกกำลังสองด้วยโอ้โห
ยิ่งพูดก็ยิ่งกดดันละครับสำหรับทีมกาฬสินธุ์ก็ทีมชัยนาทเล่นนำห่างไปไกลถึง6แต้มนี่ขนาดทุบตัวช่วยยกกำลังสองของทีมชัยนาทได้ก็ยังไม่ว้ายพลาดท่าเสียทีแล้วเทรนเนอร์เอวิทิตฉายาพิชฆาตมือหนึ่งจะทำอย่างไรนาทีเนี้ย เอาเป็นว่าพักสูดลมหายใจกันสักหน่อยแล้วกลับมาลุ้นกันต่อกับเป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ8ทีมสุดท้าย
โอ้ถ้ากลับมาชนะผมที่อยู่บ้านไม่ได้แล้วนะฮะ
โอ้โหสกุลตลาทำ3แต้มให้ทีมนะตอนผ่านจากอยุธยามานะฮะ
ใช่ครับ
มาดูครับว่ากาฬสินธุ์จะไล่ทันหรือเปล่านะฮะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ8ทีมสุดท้าย
การแข่งในรอบนี้น่าสนใจนะฮะกับตัวช่วยยกกำลังสอง
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสมอ
เอาแล้วเสมอครับโอ้โห
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ชนะ
ที่สำคัญนะฮะฝั่งกาฬสินธุ์เนี่ยอึดอัดมากฮะเพราะว่ายังไม่มีคะแนนถึง2เพื่อที่จะใช้ตัวช่วยในการไล่ speed นะฮะยกกำลังสองด้วย
โอ้โหคุณที่แล้วนะฮะคุณจะแพ้ทั้งทีนี้คุณก็แพ้ยิ่งใหญ่เลยนะโอ้โห
จดจำเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดผมกลับมาชนะนี่ก็
ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน
ใช่ไหม
โอ้ถ้ากลับมาชนะผมที่อยู่บ้านไม่ได้แล้วนะฮะ
โอ้โห
ไม่ได้เลยต้องห้ามยอม
ทีมที่แล้วก็มีปรากฏการณ์อย่างนี้
มีฮะปรากฏการณ์นะฮะ
เหลืออีก3คะแนนนี่คุณอุ่นใจหรือยัง
ก็รู้สึกดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
แต่ผมมั่นใจอยู่แล้วนะ
มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
และเกมยังเป็นของชัยนาทนะฮะ
ครับผม
มาเชิญเลยฮะ
พี่ฝนครับ
มาเลย
กาฬสินธุ์ฮะนาทีวิกฤตนี้กำลังใจสำคัญนะฮะต้องส่งแบบว่าคนที่มีกำลังใจดีขึ้นมาฮะ
มาเลยมา
คุณสกุลตรา
สกุลตรานี่ทำ3แต้ม ทำ3แต้มให้ทีมนะตอนผ่านจากอยุธยามานะฮะ
ใช่ครับ
มาดูครับว่ากาฬสินธุ์จะไล่ทันหรือเปล่านะฮะ7-1แล้วตอนนี้
ครับ
ไปกันต่อเลยครับกรรมการ
ประจำที่
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
อ๋อใช้ครับ
ใช้อะไรครับ
ตัดอาวุธครับ
ตัดอาวุธตัดอะไรครับ
ตัดกรรไกรฮะ
ห้ามออกกรรไกรนะครับ
ชัยนาทออกกรรไกรปรับแพ้1คะแนนเลยนะครับ
ผู้แข่งขันเตรียม รอสัญญาณ
กาฬสินธุ์จะได้1คะแนนจากตัวช่วยนี้หรือไม่หรือชัยนาทจะหนีออกไปอีก
ไป เสมอ
โอ้โหชัยนาททำลายตัวช่วยนี้ได้นะฮะออกผลเสมอฮะ นั่นหมายความว่าตัวช่วยตัดอาวุธไม่ได้ผลนะฮะ หลังจากนี้ออกมือได้ปกติแล้วนะครับชัยนาทนะครับ เอาละไปดูกันต่อฮะเหตุการณ์จะเป็นไงกรรมการ
ประจำที่ฮะ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ครับ
ผู้แข่งขันเตรียม
สังเกตในรูปเกมของกาฬสินธุ์นะฮะก็พยายามงัดตัวช่วยออกมานะแต่หลายครั้งเลยที่ตัวช่วยนี้ไม่เป็นผลนะฮะ
รอสัญญาณ ไป เฮ้ย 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 ชนะ
เอาแล้วเอาแล้วนะฮะ
โอเค
โอ้โหดูเหมือนทางกาฬสินธุ์นี่ยังดีใจไม่ได้เต็มเสียงเท่าไหร่นะฮะเพราะยังตามอยู่เยอะนะฮะแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ น่าดูนะครับเกมนี้กาฬสินธุ์ตามมา2-7 คะแนน
ถึงแม้ทีมกาฬสินธุ์จะสามารถเก็บแต้มนี้มาได้ครับแต่ก็ยังต้องไล่เก็บคะแนนอีกถึง5แต้มด้วยกันทีมกาฬสินธุ์คงต้องเจอกับงานยากต่อไปครับแหมส่วนตัวช่วยก็เหลือเพียง2ตัวช่วยเท่านั้นต้องอึดเข้าไว้แล้วครับงานนี้ส่วนทีมชัยนาทถึงจะดูสบายสบายครับแต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจจัดตัวช่วยหนักๆให้กับคู่แข่งครับแม่แต่ก็ถูกทีมกาฬสินธุ์คู่แข่งคนนี้แหละทำลายลงไปได้เช่นกัน เว้ยงานนี้ถึงจะเป็นงานหมูหมูแต่ก็คงเป็นหมูที่จับยากเลยทีเดียวหมูป่าไง <laughs> ทีมใดจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะไปติดตามกันต่อได้ในตอนหน้ากับเป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ8ทีมสุดท้าย
ครับ
ยังไงล่ะครับคุณ
ยังชิวๆอยู่ครับ
ยังชิวๆอยู่นะและตอนนี้กาฬสินธุ์เข้าถึงสิทธิ์ในการใช้ตัวช่วยยกกำลังสองแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
อยู่ที่ว่าหัวจิตหัวใจของเทรนเนอร์กาฬสินธุ์จะคิดยังไงถามเทรนเนอร์กาฬสินธุ์ยังมั่นใจอยู่ไหมฮะว่าจะตีตื้นออกมาได้
มั่นใจครับ
ยังมั่นใจอยู่นะฮะเอาละฮะ
ผู้แข่งขันเตรียม
ยังไม่ใช้ตัวช่วยนะครับตอนนี้สกุลตลามาแล้ว1คะแนนครับ